พี่แบงค์คะลูกค้าบอกว่าเศรษฐกิจไม่ดีไม่มีตังค์ทำไงดีคะ
เศรษฐกิจไม่ดีไม่มีตังค์จำไว้นะ เศรษฐกิจไม่ดีไม่มีตังค์คือปัญหาของลูกค้าไม่ใช่ปัญหาเรา คนขายเราไม่ต้องไปสนใจว่าลูกค้าเศรษฐกิจไม่ดีไม่มีตังค์อะไร หน้าที่เราคือบิ้วความอยากของลูกค้าให้ได้ เมื่อไหร่ก็ตามที่ความอยากของลูกค้าถึง ลูกค้าจะหาวิธี เอาเงินมาให้เราเอง สังเกตไหม คอนเสิร์ตมีคนแห่ไปซื้อตั๋วจนเต็ม หรือว่ามี iPhone โทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่มีคนแห่ไปจองจนเต็มเลย เขาไม่สนใจหรอกเศรษฐกิจมันจะเป็นยังไง แต่เขามองว่าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าคนมันอยากถึงจุดที่มากพอ มันจะหาวิธีหาเงินมาให้เราเองนั้น อย่าไปทำงานผิดพลาดเรียกว่าอย่าไปทำสิ่งที่ไม่ใช่หน้าที่เรา หน้าที่คนขายไม่ใช่หน้าที่ไป concern ว่าตอนนี้ลูกค้าจะหาเงินที่ไหนมาจ่ายหน้าที่คนขายคือหน้าที่บิ้วความอยากให้มากเพียงพอ ถ้าความอยากมากเพียงพอนะ ไกลแค่ไหนเขาก็ไป ถ้าความอยากมากเพียงพอ แพงแค่ไหนเขาก็ซื้อ ถึงแม้ เขาไม่มีเงินตอนนี้ แต่อย่าลืมนะมีผ่อน0% 10 เดือนนะ มีผ่อนบ้านแล้วผ่อนบ้านที่ 30 ปี ผ่อนรถที่ 5-6 ปีนะ ดังนั้นเนี่ยหน้าที่เราคือบิ้วความอยาก อย่าเอาปัญหาของลูกค้ามาคิด concern ปัญหาเราอย่างเดียวคือ ลูกค้าอยากมากพอหรือยัง